สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวรถเข้าใหม่ค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ เป็นตัว Top สุดเลยเป็น Toyota Revo 2.8G Prerunner รถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ เป็นโทนสีขาวมุกนะคะ คันนี้รถปี 2018 เลขไมล์ 170,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 639,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด คันนี้เป็นรถปลดระวางนะคะ จากหน่วยงานราชการเข้าศูนย์ตรงเวลา maintenance ดีมากนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ไปไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์แน่นอนนะคะ ประวัติศูนย์ตลอดเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ รีบทักเลยนะคะ เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบๆตัวรถกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันจากคู่ไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงาลายรังผึ้งนะคะ ตัวรถเป็นสีขาว ล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 17 นะคะ มาพร้อมกับชุดบันไดข้าง กระจกเป็นสีโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง มือจับเป็นโครเมียม คันนี้จะได้รูปเป็นตัว Top สุดนะคะ มี navigator มีระบบนำทางให้ มีกล้องมองหลังให้นะคะ นี่ ใช้งานได้สะดวกมากนะคะคันนี้ เป็นรถกระบะตัวยกสูง 4 ประตูนะคะ เครื่อง 2,800 ซีซี ในส่วนของเบาะคนขับเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำ แล้วก็ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ พวงมาลัย multifunction พร้อมกับ cruise control เลขไมล์ 179,191 กิโลเมตร เกียร์ออโต้นะคะ มีระบบ Eco Mode Power Mode ระบบ Air Auto นะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ มีกล้องมองหลังให้ รองรับ FM MP3 AUX เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สวยมาก มาพร้อมกับระบบนำทางอย่างที่บอกไปนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ สภาพไม่เยินเลยนะคะ สวยมากคันนี้ โครงสร้างเดิม body เดิม คันนี้จะมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะกุญแจจะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะคะ ใช้งานได้สะดวกมากนะคะคันนี้ เรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ คนนั่งข้างหลังไม่ร้อนแน่นอนนะคะ สวยมากๆ ใช้งานในครอบครัวใช้ขนของบรรทุกของตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหาอยู่รีบทักมาหาบีได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีพาชมห้องเครื่องกันต่อดีกว่าค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเครื่อง 2.8 ลิตร หรือว่าเครื่อง 2,800 ซีซี เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สภาพห้องเครื่องแห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ ประวัติศูนย์ตลอดเลยนะคะ รอยสีมาร์กจุดต่างๆจากโรงงานนะคะอยู่ครบทุกจุดเลยคันหน้าเดิมๆไม่บิดไม่เบี้ยวสภาพครบสมบูรณ์ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนนะคะการันตีเลยว่ารถที่ร้านเรานะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะโทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะเดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์กดแอดไลน์และสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยขอรูปรถเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Revo 2.8G Prerunner รถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2018 เลขไมล์ 170,000 กว่ากิโลเมตรราคาตั้งขายอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้นนะคะออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89% เท่านั้นนะคะ ชอบคันนี้ทักมาได้เลยอยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะจะอยู่ไหนก็ตามนะคะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลชอบคันนี้ก็ทักมาได้เลยมีบริการส่งรถให้เช่นกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ